วิธีพ่วงแบตเตอรี่ที่ถูกต้องทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับรถขนาดเล็กคันนี้นะครับไฟหมด ไม่มีไฟในแบตเตอรี่เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นไดไม่ชาร์จหรือแบตเตอรี่เสื่อมสายที่นำมาพ่วงนะครับที่คีบเป็นสีแดงนี่คือขั้วบวกนะครับและที่คีบเป็นสีดำนี่คือขั้วลบคันที่ไฟหมดคีบขั้วบวกกับคันที่ไฟเต็มนะครับสายลบนะครับที่เป็นสีดำนะครับ คีบตัวถังคันที่ไฟหมดนะครับตัวถังในที่นี้ก็ต้องเป็นโลหะ นะครับจะเป็นที่หัวโช้คนะครับหรือว่าจะเป็นที่ตัว body นะครับ ที่เป็นโลหะนะครับของคันที่ไฟหมดนะครับแล้วก็มาคีบขั้วลบของคันที่ไฟเต็ม ห้ามคีบตรงบริเวณขั้วแบตทั้งสองฝั่งนะครับต้องคีบตามที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าคีบตรงนะครับถ้าเกิดอาการ spark นะครับมีผลนะครับกับกล่องควบคุมหรือกล่อง อี ซี ยู แล้วก็ชุด control ฟิวส์ต่างๆอาจจะขาดและช็อตได้ แล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับ สำหรับคันที่มีไฟนะครับสตาร์ทเครื่องเดินเบาประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีเพราะว่ารถคันเล็กเนี่ยแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ค่อยทำการสตาร์ท นะครับหลังจากสตาร์ทแล้วนะครับ ก็ค่อยๆปลด สายต่างๆจะปลดสายลบ ลบกับลบนะครับ แล้วก็ ปลด สายบวก กับบวก นะครับ แค่นี้ครับแล้วก็ นำรถ ไปเช็คสภาพแบตเตอรี่ว่าสาเหตุเกิดจากแบตเตอรี่เสื่อมหรือสาเหตุเกิดจากไดไม่ชาร์จนะครับนี่คือวิธีการพ่วงแบตเตอรี่ที่ถูกวิธีครับ อยากมั่นใจทุกการเดินทางเลือกแบตเตอรี่ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ FBBattery ไฟดีไม่มีทรยศ